ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ LEGENDREINY นะฮะ และในคลิปนี้นะผมก็จะมาเล่นปืน เค เอส ยี่สิบสาม เอ็ม กันนะครับ ในปืน เค เอส ยี่สิบสาม เอ็ม นะครับก็เป็นลูกซองที่ น่าจะยิงไกลที่สุดในเกมแล้วนะครับถ้าเกิดว่าติดกระสุนแล้วก็ของแต่งให้มันบางอย่างนะฮะ ในของแต่งถึงจะติดนะครับจะติดเป็น long barrel นะ under barrel จะติดเป็น skeleton grip นะครับทำให้มันสูบเร็วขึ้น Other นะครับจะติดเป็น full stock นะครับทำให้มันเวลายิงแล้วดีดมันจะไม่ค่อยดีดเท่าไหร่นะครับจะดีดน้อยกว่าปกติ แล้วก็ใส่กระสุนอันแรกนะครับกระสุนเจาะเกราะ แต่ถ้าใส่ full stock นะครับทำให้มันซูมช้านะครับ ไม่ต้องไม่ไม่จำเป็นต้องติดก็ได้นะครับถ้าเกิดว่าไม่อยากให้มันซูมช้าเท่าไหร่ ซึ่งด่านที่ มันเหมาะจะเล่นปืนนี้นะครับก็แล้วแต่แล้วแต่ฝีมือด้วยนะครับ โดยด่านที่แนะนำส่วนใหญ่ก็จะเป็นด่านที่มันไม่ต้องมีระยะที่ไกลมากนะครับ อย่างเช่นด่านมิลาดเนี้ยก็ไกลเกินนะครับอาจจะ อาจจะยิงยากนิดนึงนะครับเพราะว่าเนื่องด้วยมันเป็นลูกซองนะครับ ต่อให้มันจะยิงไกลสักแค่ไหนนะครับแต่ถ้าระยะมันไกลเกินนะครับก็ทำให้มัน ฆ่าศัตรูได้ยากนะครับ ก็ถ้าติดเป็นกระสุนนี้นะครับก็ทำให้มันแบบเจาะเกาะได้ดีนะครับ ซึ่ง ก็เป็นอะไรที่ ยอดนะครับ อย่างเช่นกำแพงบางๆกับกับแมปนี้มันก็เหมาะนะครับ เฮ้ย ไม่ตายได้ไง เฮ้ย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 อะไรกันนะอะไรกันนะ มีคนมา อุ้ย ยังโดนอีกเหรอ ก็หลักๆนะครับก็ยิงแล้วก็เปลี่ยนกระสุนไปเรื่อยๆนะครับกระสุนจะได้ไม่หมดนะครับเพราะว่ากระสุนมันมีแค่สี่นัดเองนะครับ ตอนยิงก็ใจเย็นๆนิดนึงนะครับ โอ้นี่ไง เย็นๆ เฮ้ยมายิงเข้าหัวแล้วไม่ตายเมื่อกี้ อ่า โอ๊ย แต่ตัวซ้ายยิง อะไรพ่อหนุ่ม อุ้ย เจอตัวหลังยิง <coughs> เราสามารถที่จะยิงแล้วก็เพิ่มกระสุนยิงเพิ่มกระสุนไปได้เรื่อยๆนะครับ ว่าจะเป็นอย่างเมื่อกี้ ก็ต้องแม่นนิดนึงนะฮะ เฮ้ย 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 ยิงอะไรกันนะ อือหือ ผมหันไม่ทันนะฮะ หวังว่าคนดูจะไม่ปวดหัวนะครับ สามารถ เล่นให้มันเป็นกระสุน infinity ได้นะครับ แต่เราต้อง ต้อง ต้องกดย้ำๆนิดนึงนะครับ อุ๊ย อื้อหือ กายเล่นปืน โกงอีกแล้ว โอ้ ออยฟิลเตอร์เฮ้ย อืม โอ้ยอ่ะ เอช เค สองหนึ่ง รู้สึกฝั่งเรานี่จะไม่ได้ยึดเลยนะเนี่ย ตายแล้ว โฮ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  เล่นอะไรกันนี่ เล่นอะไรกันนี่ อืมอืม you know you know ไปไหนกันหมดละ ไปยึดบ้างสิพนม ป้าโดนลัด ใครวะไปยิงวะ ไปยิงวะ อืม ไป <laughs> อะไรคือการโยกหน้าใส่วะ เรารู้จักกันเหรอ เราเรารู้จักกันใช่ไหม ก็ไม่รู้เหมือนกัน ตัวที่โยกหน้าใส่ผมเนี่ย งง ไม่รู้จักกันสักหน่อย อืมทำอะไรกาย โอ้โห อุ๊ย คนนี้เขาจะเป็นสไปรัลซะแล้วนะ เดี๋ยวคุณยิงทะลุกำแพงสิ อุ๊ย โอ้โหเรายิงเขาไม่ตายนะครับ เฉียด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 แขนเฉียดเฉียดแขน ซิดเลยทีเดียว โอ้ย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 หลังเข้า แม็กสิบ ยิงเขาลูก ยิงเขาเออ ยิงเขาไม่โดน เอ้ย เพื่อนแล้วนี่วะ เฮ้ยใครวะ โอ้ยนี่ไง <laughs> เขาเอาปืนทะลุกำแพงบัวแบงใส่ผมอะ Hello where you go now where you go now อือ อิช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 ไม่ได้ ไม่ได้สักตัว โดนลากทุกตัวเลย เฮ้ยเฮ้ย ไงพ่อหนุ่ม โอ้ยยิงแล้วนะโอ้โอ้โอ้เกินเกินเกิน ยิง wallbang มาเลยนะครับแมปนี้นี่ wallbang wallbang ง่ายนะครับ โอ๊ย อื้อหือ ให้โคตรเกลียดเลยอะ ดูเขายิงดิ ดูเขายิงดิ อยู่ ดูเขายิงดิ ปกติเขาไม่เล่นกันครับอย่างเงี้ย หอยยะ โอ้โหโห ตายแล้ว พยายามเลาะขอบแมปไว้นะครับ เพราะว่าจะได้ไม่โดนแบบยิงจากทางด้านหลังนะฮะ แต่ก็ต้องระวังพวกที่มันรู้ดีด้วย พวกนี้แม่งรู้ดี ใครอีกอะ โอ้ หันมายิงพลิกมายิงได้อีก สุดยอดไปเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เราต้องชนะ เราต้องชนะ อะไรครับ ว้าว อุ้ย อื้อหือ ยิงไม่ทันวะ กระโดดมาเนี่ย เฮ้ย ไม่ได้ ไม่ได้ มันจะแพ้ไม่ได้ เฮ้ย ใครวะ ใครยิง อืม โอ้โห โดน เอฟ เค สองหนึ่งยิง โอ๊ย โอ้โห โคตรแฮม ทุย โคตรแฮมว่ะ โคตรแม่น โอ้โห กูเพิ่งเกิดมา ยิงได้สามสิบนัดกูแห้งแล้ว ระเบิดใช้ไปนะครับ อย่าให้เสียของ แต่กูยังใช้ กู ทุย เพิ่งเกิด นะ ขอปาระเบิดให้เสร็จเรียบร้อยก่อนได้ไหม โอ้ตายตายตาย โอ้โอ้ ซีดจริงๆเลยกับคนที่เล่น เอช เค สองหนึ่ง แบบนี้เนี่ย นะ ยอดไปเลย โอ้ย โอ้โห โอเคนะครับ ก็จบมาที่ แปดสิบห้าตายยี่สิบหก นะครับ อาจจะปวดหัวนิดนึงนะครับสำหรับคนที่ดูผมจนถึงตอนนี้นะครับ ก็ถ้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ คลิปหน้าจะเป็นอะไรนะครับ ต้องรอติดตามชมสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ